ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายบุญพาเที่ยว by วัยรุ่น วันนี้พาทุกท่านไปชมพระราชวังพญาไท พระราชวังพญาไท ตั้งอยู่ริมคลองสามเสน ถนนราชวิถี แขวงทุ่งพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2452 เพื่อใช้เป็นที่เสด็จทอดพระเนตร การทำนา การปลูกผัก และการเลี้ยงสัตว์ รวมทั้งโรงนาเพื่อประกอบพระราชพิธีแรกนาขวัญ ในสมัยรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทูลเชิญ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชมารดา มาประทับที่พระราชวังแห่งนี้ จนกระทั่งสวรรคต เมื่อปีพุทธศักราช 2463 สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของพระราชวังพญาไทในสมัยรัชกาลที่ 6 คือ ดุสิตธานี หรือเมืองประชาธิปไตยแบบอังกฤษ เป็นการสร้างเมืองจำลองขึ้น เพื่อทดลองการปกครองระบอบประชาธิปไตย พระราชวังพญาไทเปิดให้เข้าชม รอบละ 40 คน ในวันอังคาร วันพฤหัสบดี วันเสาร์ และวันอาทิตย์ วันละ 2 รอบ ในเวลา 9:30 น.และเวลา 13:30 น.ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ค่าเข้าชม ผู้ใหญ่ 40 บาท ผู้สูงอายุ 20 บาท เด็ก 10 บาท พระสงฆ์ นักเรียน นักศึกษาในเครื่องแบบ ไม่เสียค่าเข้าชมแต่อย่างใด